ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล วันนี้
พามาเที่ยวที่ไหนตลาดกันเก่า
<laughs> ตลาดกาดเก่า
เดี๋ยวเขียวไม่จบ
ตลาดก็คือกาด เดี๋ยวเราพูดว่าตลาดกาดเก่า
เก่านี่มันเข้าใจอยู่แล้วค่ะตลาดแล้วก็กาดแล้วก็เก่า
ใช่ คนเยอะมากเลย
แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วเดินจาก
ดูตรงเนี้ย คนรู้สึกเยอะ แต่ว่าเราต้องลองไปเดินเข้าข้างในก่อนนะ แน่นมากเลย นี่ เราไม่ดูเลยอ่ะ มันได้อยู่ต้องโอ้โหโทรศัพท์ต้องเอาไว้ใกล้ๆนะ ไปทางไหนแล้ว นี่เรามาซื้อโยเกิร์ตโยเกิร์ตธรรมชาติใช่ไหม
ใช่
ใช่อ่ะ
โยเกิร์ต
โยเกิร์ต
ของแท้
ของแท้ นี่นะ นี่ก็นมนะ นี่ก็โยเกิร์ตของแท้นะ ซื้อโยเกิร์ตของจริง โยเกิร์ตสดๆเลยนะ นี่ ตรงนี้รู้สึกโล่งได้ไงพี่พองหาย อยู่คนเดียวนะ แต่นี่คนก็เยอะอยู่เหมือนกัน ตรงนี้เลย เต็งชิน
ชิกิติกชิมก่อนไหมนั่นเหรอ
นี่นะ โอ้คนก็ตรงนี้ก็โล่งนิดนึงก็รู้สึกสบายใจนิดนึงเมื่อกี้นี่อึดอัดมากเลย ใช่ไหม ขายอะไรอย่างนี้นี่อุ้ยถุงอันนี้ก็ขายนะ เต็ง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  แซนด์วิช ร้านไข่
เขาจะลักไปเหรอ
จะซื้ออะไรแล้ว
เขาก็มีใบชามาขายด้วยนะคะ ก็ใส่กระสอบอย่างนี้เลย
มาอยู่จุดที่ โล่งใจสักทีเพราะมันมีร่มแล้วก็คนไม่มีนะตรงนี้ คนก็เดินเดินโซนของเดินแต่นี่เรามายืนไว้ก่อน ยืนกองกินของกิน
ยืนพักใจพักหายใจแป๊บหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวไป ก็หายใจลำบากอีก <laughs> เขาเบียดแล้วก็โอ้โหก็จะเราจะได้กินของกินนะคะ
กว่าจะได้ซื้อก็คือไม่ง่ายเหมือนกันนะเพราะมันยืนยาก
ค่ะ
ก็คืออันนี้ตั้งแต่ซื้อมาไม่ได้กินเพราะว่า เดินมานี่แบบมันอะไรอ่ะ
ไปหาอะไรกินกันต่อ แล้วก็ออกไป เริ่มตาเรียนตาลายแล้ว นี่ ถ่ายรูปโชว์ว่าเรามาแล้ว เราต้องขยับแบบนี้ไหม มองมา อ๋อ
คนเยอะมาก
ไปไหนครับ
วันนี้ไปกาดเก่ามานะคะ แล้วก็ได้ เนี่ย ได้โยเกิร์ต อันนี้คือโยเกิร์ตที่แบบสดๆ โยเกิร์ต ใช่ เขาบอกว่าเป็นโยเกิร์ตสดๆนะคะ เป็นทางนี้ก็จะเรียกว่าเต็งชิน เต็งชิน ภาษาพม่านะคะ นี่เต็งชิน มันก็จะมีนมด้วย แต่ว่าอยากกินอันนี้มากกว่า เพราะไม่ได้กินนานมากเลยนะคะ ถ้าพี่พองไม่ซื้อมา น้องเหมยก็ไม่ได้กิน เพราะน้องเหมยไม่รู้ว่าเขาขายที่ไหนด้วยนะ อันนี้คือหากินก็ค่อนข้างจะยากนิดนึง ไปกาดเก่าอันนี้คือไม่ค่อยได้ถ่ายบรรยากาศอะไรเท่าไหร่ เพราะว่าแดดร้อนเหลือเกิน แล้วก็คือคนแน่นนะคะ กลัวแบบโทรศัพท์หาย กระเป๋านี่คือน้องเหมยไม่ได้สะพายกระเป๋า แต่ว่าจับกระเป๋าเล็กๆอย่างนี้ไปเองนะคะ แล้วก็ใส่ในอะไรอะ ในกระเป๋าเสื้อด้วย กลัวมันหาย ก็คือต้องแบบว่าต้องเซฟไว้ก่อนเนาะ จะเปิดกล้องแต่ละทีก็ยาก แล้วคือคนเดินมาแบบ โอ้โห แน่นมาก ก็คือตอนแรกอะเกือบหลงฝูงแล้วน้องเหมยอะ ก็คือไปกับมีพี่อีกคน พี่ชมพู่ที่ทุกคนรู้จักนะ ทุกคนก็น่าจะรู้จักอยู่นะ พี่ชมพู่ ก็คือเราต้องกอดแขนกันไว้ เพราะว่าเหมือนพี่พองกับเพื่อนพี่พองอะไรงี้ เขาก็ไปตามแบบ เขาไม่แบบไม่กอดแขนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เพราะว่าเขาใหญ่เขาโตแล้ว แต่เรายังไม่โต เราก็กลัวหลงเนาะ ก็ต้องกอดแขนกันไว้นะ เพราะว่าคนเยอะมาก ถ้าปล่อยก็คือหลุดแบบว่าหาย เพราะว่าคนก็จะเข้ามาแทรกแบบ คือเดินอ่ะ มันเดินทีละก้าวอย่างนี้ไม่ได้ ต้องแบบนิดนึง ต้องเดินแบบ โห ไม่ได้เลย ไม่ได้เดินแบบธรรมดา <coughs> แต่ว่าคนแน่นเกินไป คือแน่นจริงๆทุกคน คือไม่ได้บอกว่าแบบ เอ้ย เวอร์หรือเปล่า เห็นในกล้องอันนั้น ไม่ใช่ คือมันแน่นจริงๆทุกคน คือแน่นจริง ไม่ไหว <laughs> แต่ก็คือมันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบคนเดินผ่านมาอย่างนี้ แต่ว่าเราไป คนไปนี่เยอะ แต่คนมาคนเดียวนะ ก็คือทำให้ล้มอ่ะ น้องเหมยนี่ล้มแบบอย่างนี้เลย แต่ว่าดีนะที่คนแน่นแล้วก็แบบมีคนข้างหลัง ก็ต้องขอโทษพี่คนข้างหลังด้วยนะ เพราะว่า โอ้ย ทำไมแบบว่าก็เขาผ่านผลักมาเนาะ แล้วก็ล้ม <laughs> นิดนึง แต่ว่าไม่ได้ล้มลงพื้นอย่างนี้นะ ล้มแบบหงายหลังอะไรอย่างนี้ แต่ว่ายังดีที่มีพี่คนข้างหลัง คนตัวต่อไป เพราะมันแน่นเนาะ ก็คือต้องจับแขนกันไป แล้วน้องเหมยก็ไปซื้อเสื้อคนละตัวเลย พี่พองก็ซื้อนี่แหละ ใช่ไหม ใช่ใช่ เฮ้ย ตอนซื้อเสื้อ น้องเหมยก้มเอาเสื้อใช่ไหม แล้วก็นั่งนี้ใช่ไหม คนมันเยอะใช่ไหมทุกคน แล้วมีคนแบบว่าจะชี้อะไรไม่รู้มาต่อยหัวน้องเหมยนี่อย่างนี้เลย แล้วก็มืออย่างเงี้ย จริงๆเขาจะชี้อะไรก็ไม่รู้ มาต่อยหัวงี้ แล้วน้องเหมยก็หัวก็คือโขกงี้เลยอะ อย่างนี้เลยทุกคน คือ เขาแบบ เขาก็บอกว่า ขอโทษอะไรนี้ หัวโขกเลย นี่น้องเหมยไปซื้อเสื้อมาก็ได้เสื้อ นี่น่ารักไหม เสื้อแบบนี้นะ น่ารัก นี่ เราซื้อเสื้อคนตัวอันนี้คือ 5,000 จัด โอ้ คือถ้าปกติถ้าแบบไม่ได้ขายที่กะในกะอะไรเงี้ยมันก็จะมีประมาณแบบ 7-8,000 จาดอะไรอย่างงี้ แต่อันนี้ 5,000 จาดเองทุกคน เองก็ไม่ใช่นะ ก็ สำหรับน้องเหมยก็ <laughs> เยอะอยู่นะ เพราะว่าเสื้อผ้าปกติเสื้อผ้าน้องเหมยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม พี่พองถ้าพี่พองใส่แบบเป็นเสื้อผ้าของพี่พองนะ บางอัน นี่อันนี้ก็เสื้อพี่พองนะเนี่ย คือน้องเหมยไม่ได้ซื้ออะไรขนาดนั้นเนาะ ก็ยากสำหรับน้องเหมยอยู่ ก็บางทีพี่พองแบบว่าเสื้อแบบใส่ไม่ถึงอะไรอย่างงี้ก็ เอามาให้น้องเหมยจริงๆ ที่เสื้อน้องใหม่ เอ้ย เสื้อน้องเหมยใส่ส่วนมากก็เป็นเสื้อของพี่พองนะคะ เฮ้ย นี่ก็คืออันนี้ได้ซื้อนะคะ เห็นจาร์ดมันจะมี 3,000 จาร์ดด้วย แต่ว่า ไม่ทันเห็น ได้เห็นอันนี้ สวยมากเลย น่ารักมาก มีสีขาวด้วย แต่ว่าถ้ากินอะไรมันจะเลอะง่ายมากเลยสีขาวอะ อยากได้เสื้อแขนยาวอีกตัวหนึ่งที่แบบ สวยนะคะ เป็นสีขาวแต่ว่า เฮ้ย พอเถอะ <laughs> แค่ซื้ออันนี้น้องเหมยก็คิดแล้วคิดอีกแล้ว คิดแล้วคิดอีกนะ แต่ แหละ แต่ด้วยความอยากได้ก็ต้อง จัดซะหน่อยนะคะ นานๆทีถึงจะได้ซื้อเองเนาะ <laughs> แล้วก็น้องเหมยก็ได้แว่น คือมันใกล้สงกรานต์แล้วไงทุกคน ก็เลยอยากซื้อแว่นสักนิดนึงแบบว่า ด้วยความที่แบบ เป็นเด็กอะเนาะ <laughs> ก็อยากได้นี่ได้นู่นเป็นธรรมดานี่ <laughs> ใส่ให้ดูเลยค่ะ นี่ทุกคนสวยไหม คือสีมันน้องเหมยชอบมากเลยสีตรงเนี้ยดู แต่ว่าถ้าใส่แล้วมันมองอะไรแปลกๆนะ นี่ ชอบอ่ะ <laughs> แต่ว่าพี่ชมพู่นะคะ เป็นสีชมพู โอ้ถอดแว่นนี่มืดเลย นี่ทุกคนแบบนี้นะ รีวิวแว่น มีสี เป็นลายอันนี้ด้วย <laughs> แต่ว่าอันนี้จะแพงกว่าเสื้ออีกนะทุกคน ดูชิ้นเสื้อกับชิ้นแว่น แว่นแพงกว่านะ แต่โอ้ย ก็เป็นเด็กก็อยากได้อะไรนี่ๆนั่นๆแหละเนาะ แล้วก็ซื้อนิดหน่อย ซื้อนิดหน่อยเองนานๆที อันนี้คือน้องเหมยซื้อแว่น คือตั้งแต่เกิด ตั้งแต่ ใช่ ตั้งแต่ <coughs> เด็กมานะ น้องเหมยเคยซื้อแว่นแค่ 2-3 ครั้งเอง ตั้งแต่เด็กมาเลย ว่าอีกอันนึงไม่ได้ใส่นะ อันนี้คือน่าจะได้ใส่อยู่ เพราะว่าชอบมากๆ ตอนสงกรานต์นี่ใส่ก็สวยอยู่นะทุกคนดู นี่ อันนี้เป็นครั้งที่3แน่ๆ น่าจะประมาณครั้งที่3เลย ตั้งแต่ตอนเด็กมาน้องเหมยไม่เคยแบบ ซื้อแว่นอะไรขนาดนั้นนะ อันนี้คือครั้งที่3ที่ซื้อแว่นเลย แล้วก็มีแว่นอันเดียวด้วย เพราะว่าอีกอันหนึ่งของพี่พองให้เฉยๆนะ นี่ สวยอยู่นะ ชอบ ยังไม่ถึงสงกรานต์นะ ซื้อไว้ก่อน แต่ว่า ไม่สวยอะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรนอกจากคำว่าสวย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 นะนี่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  นี่ สวยเสื้อก็สวยอะไรก็สวยแล้วก็ นั่นแหละ แต่ว่า บรรยากาศในนั้นก็ อยากถ่ายมุมแบบสูงๆมากเลย จะได้เห็นแบบว่า คนเนี่ยเยอะแค่ไหนแบบนี้ก็เดินนี่ยากขนาดไหน คือเดินยากจริง ต้องหาทางลอด โอ้โห แล้วถ้าเราไปช้านิด แม้แต่แบบวินาทีเดียวนี่เขาแซงหน้าเราแล้วก็ไปแบบว่า โอ้โห คือแบบมันก็หายไปข้างหลังอะ คนอื่นก็แซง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 ขึ้นไปเพราะว่าเขาก็อยากออกไปจากตรงนั้นเร็วๆอะเนาะ มันก็เหมือนเรานั่นแหละ แต่ว่า เราแบบ มันเดินยากอะ คือปีที่แล้วนี่น้องเหมยกับพี่พงษ์ไปสาย ก็เลยคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ยังแบบมีพื้นที่ให้เดินนะ แต่ปีนี้คือ โอ้โห แน่นมาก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 คือแบบแน่นของแน่นอีกอะทุกคน ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงแล้วนอกจากคำว่าแน่นแน่นแน่น คนคือแน่นมาก คนขายของก็เยอะ คนขายเสื้อผ้าก็เยอะ คนขายของกินอะไรอย่างนี้ก็เยอะนะ แต่ปีที่แล้วนี่คือ มีคือเดินเดินเดินไปอย่างนี้ใช่ไหม มีคนมาเหยียบตีนอยู่นะ ถึงคนไม่แน่นแต่ก็มีคนเหยียบตีนน้องเหมยนะเนี่ย แต่ปีนี้ คนแน่นคือแบบ โอ้โห โอ้โห มากเลย คือขยับตัวนิดนึงก็แบบ โดนคนอื่นแล้วอะไม่กล้าขยับตัวเลยตอนนั้น คนแน่นจริงๆ ปีนี้ก็คือสุดยอดเลยค่ะ นั่นแหละ วันนี้ไปดูกาดเก่า <laughs> ตลาดกาดเก่า <laughs> ก็คือตลาดก็คือกาดนะคะ ส่วนกาดก็คือตลาด แต่เราพูดว่าตลาดกาดเก่าแปลกๆนะ กาดเก่านั่นแหละนะคะ ปีละครั้งเองนะ เราก็ต้องไปเนาะ เพราะมันปีละครั้งเอง กว่าจะได้เห็นก็รอตั้งเป็นปี ถึงจะได้เห็นกาดเก่าอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าแดดร้อนเกินไป ตอนนี้ปวดหัวแล้วนะคะ <laughs> ปวดหัวแล้ว หน้าเริ่มมืดนิดหน่อยแล้วนะ ก็นั่นแหละ พาไปดูกาดเก่านะ <laughs> ก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องเหมยด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปน้องเหมยก็กดกระดิ่งให้น้องเหมยด้วย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ